สวัสดีครับ วันนี้ ได้รับมอบหมายจาก Laa laa ชีวิตต่างแดนนะครับ ให้มาสำรวจ Karpalo หรือถ้าภาษา standard ทั่วๆไปที่ชาวโลกรับทราบรับรู้ก็คือ แครนเบอรี่นะครับแครนเบอรี่ ซึ่งก็จะเป็นผลไม้ อีกชนิดหนึ่งนะครับใน4ชนิด ที่มีอยู่ในฟินแลนด์นะครับ ชาวฟินนิชชาวฟินแลนด์นะครับ สวีเดน นะครับ ก็จะ มีผลไม้ชนิดนี้นะครับเนื่องจากเป็นผลไม้ ในโซนยุโรป ตอนเหนือ นะครับติดขั้วโลกเหนือ เม็ดเล็กๆนะครับเม็ดเล็กๆเกิดขึ้นอยู่ที่พื้นนะครับติดกับพื้น นะครับ ก็ การเก็บก็จะมีกระบวนการหลายอย่างนะครับอาจจะใช้เครื่องมือ หรือว่าเก็บมือก็เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็น ป่า นะครับก็จะอยู่แห่งหนึ่งนะครับ แห่งหนึ่ง ในแถบของเอโลมันซินะครับ ก็จะ สามารถเก็บได้เมื่อ ปลายเดือน กันยายนเป็นต้นไป อาทิตย์แบร์ก็ได้มา ถ่ายให้เห็นนะครับ Karpalo หรือแครนเบอรี่นะครับแครนเบอรี่ ตอนนี้ก็กำลังจะสุกนะครับกำลังจะสุก ก็เป็นเม็ด ตะมุตะมิน่ารักน่ารัก ให้เห็นนะครับวันนี้เจ้าของช่อง หลังจากที่ไปจับปลามาแล้วนะครับไปเกาะมาแล้ว เจ้าของช่องก็เหนื่อยนะครับ วันนี้ เจ้าแบก็ได้รับ มอบหมายให้มาสำรวจป่านะครับ